สวัสดีครับผมในคลิปนี้ก็อยู่บน Discord บนคอมนะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับ ยกเลิกเบอร์โทรที่ผูกกับบัญชี Discord ของเพื่อนๆนะครับ วิธีการทำนั้นไม่ยากมาดูกันเลย อย่างแรกนะครับ เมื่อเพื่อนๆเปิดโปรแกรม Discord ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ให้สังเกตตรงปุ่มฟันเฟืองตรงนี้ครับผมที่อยู่มุมซ้ายล่างนะครับ ให้กดไปหนึ่งที ถ้าเกิดของใครขึ้นเป็นหน้าม่วงๆอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆกดไปที่ปุ่มม่วงๆนี้ได้เลยครับผม และก็ในเมนูแรกตรงนี้นะครับ ให้กดติ๊กถูกทางด้านหลังออกได้เลยครับ ชึบให้มันเป็นเทาๆแบบนี้นะครับ จากนั้นในแถบเมนูด้านซ้ายให้กดไปที่ My Account หรือบัญชีของฉันหนึ่งทีนะครับ อ่า มันจะเข้ามาที่หน้าแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตตรงที่ผมมาร์คสี่เหลี่ยมสีแดงไว้ให้นะครับ Phone Number หรือเบอร์โทรศัพท์นะครับ มันจะมีคำว่า remove อยู่นะฮะ ให้กดลงไปได้เลยครับผม และเขาก็จะให้เรากรอก password ของบัญชี Discord นี้นะครับ ให้เพื่อนๆกรอกลงไปได้เลย เมื่อกรอกเสร็จเรียบร้อย ให้กดไปที่ปุ่ม remove หนึ่งที เจ้า Pop up เมื่อกี้ก็จะหายไปนะครับ และในช่องของเบอร์โทรศัพท์หรือว่า Phone Number ตรงนี้นะครับ ก็จะขึ้นเป็นข้อความว่าเรายังไม่ได้เพิ่มเบอร์มือถือเข้าไปผูกนะครับผม เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ กลับไปใช้งาน Discord ได้ตามปกติเลย โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ